ได้เวลาของบันเทิงกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของเรานะคะก็เป็นประเด็นร้อนแรงของวงการบันเทิงนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้นะคะธัญญาธัญเรศกับเป๊กสัณชัยนะคะก็ได้ออกมาเปิดใจถึงกรณีความร้าวฉานในครอบครัวระลอกใหม่กันไปแล้วนะคะค่ำวานนี้ค่ะก็ถึงคิวของพิงกี้สาวิกาคู่กรณีนะคะก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องฉาวที่กำลังกลายเป็น Talk of the Town อยู่ในขณะนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้ละกันถึงน้องคนนั้นว่าในเรื่องของการส่งข้อความ คิดถึงสามีเราเนี่ยมันก็ยากที่จะเข้าใจ
เรื่อง SMS พี่ไม่ต้องกังวลค่ะ หนูไม่ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังรับประกันจะไม่มีเรื่องอะไรที่พี่จะต้องมาเครียด แล้วก็ขอร้อง
นี่เป็นคำยืนยันด้วยน้ำตาของนางเอกส่าหรีลี้รักพิงกี้สาวิกาที่ออกมาเปิดใจครั้งแรกเรื่องส่งข้อความ
คนที่ปล่อยคลิปหรืออะไรอ่ะ สนุกกันแล้วหรือว่า หัวเราะกันแล้วก็
Miss You ซึ่งแปลว่าคิดถึงไปหาสามีคนอื่น
กลับไปทำ
เป๊กสัณชัย จนเมียหลวงลวงสังหารธัญญาธัญเรศต้องต่อสายตรงเคลียร์กับคุณแม่พิงกี้จนมีคลิปเสียงสาดสงครามน้ำลายที่เผ็ดร้อนหลุดว่อนเน็ตให้ชาวบ้านได้เก็บไปเมาส์กันในยกที่2ค่ะ โดยพิงกี้ยืนยันว่าเป๊กสัณชัยเป็นฝ่ายส่งข้อความทักทายมาหาเธอก่อนซึ่งเธอก็ตอบกลับไปแบบไม่คิดอะไรเกินเลยทั้งสิ้นค่ะ
SMS ที่ส่งเนี่ยเป็น SMS ของกี้จริง แล้วก็เป็น SMS ปกติที่ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น ไม่มีแอบแฝงเจตนาที่กี้ส่งเนี่ยไม่ได้มีอะไร เพราะว่าพี่เป๊กส่งมาหากี้เองจริงๆ ส่งแค่นี้แค่เป็นมารยาทที่คนเราเนี่ยมันเป็นมนุษย์ เป็นมิตรอะค่ะความเป็นมิตรที่มันควรจะส่งกันได้ ไม่มีใครที่มันจะนอกเหนือไปจากพ่อแม่กี้ปัจจุบันนี้ ไม่มีใครอยู่ในหัวสมองกี้นอกจากพ่อแม่และครอบครัวนะคะ
พิงกี้สาวิกายังเอ่ยปากขอโทษแทนคุณแม่อ้อยที่เกิดโมโหจนเก็บอารมณ์ไม่อยู่หลุดคำหยาบคายในคลิปเสียงเช้าจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกด้วยละค่ะ
มีใครโทรมาหาแม่แบบนี้ก็ต้องอารมณ์เสีย หนูฝากขอโทษด้วย แล้วก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดหนูส่ง SMS ไปทำให้ใครไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดหนูขอโทษนะคะ แล้วก็ขอโทษที่คุณแม่พูดไม่ดี คุณแม่ไม่ได้มีเจตนา อะไรเลย พูดด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ที่จะต้องมาอัดหรืออะไรต่างๆนานาแล้วก็ขอร้อง คนที่ปล่อยคลิปหรืออะไรอะ สนุกกันแล้วหรือว่าหัวเราะกันแล้วก็ กลับไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้าง
และแม้จะเหมือนมีพายุมาถล่มซ้ำชีวิตอีกระลอกแต่พิงกี้ก็ไม่คิดหนีไปอินเดียเหมือนกันค่ะโดยยืนยันว่าจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานในวงการต่อไปค่ะ